การบริหารเวลาอย่างทรงพลัง ที่ไม่ต้องบังคับสมอง ทักษะการจัดระเบียบชีวิตด้วย skill ขั้นเทพของนักบริหารเวลา อี พี หนึ่ง หนังสือเล่มนี้เป็นของชาวญี่ปุ่น ชื่อชิโอน คาบาซาวะ เรามาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้เรามีทักษะในการจัดการกับชีวิตได้ยังไง ในหนึ่งวันทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนเราถึงมีรายได้ ความสามารถ หรือผลงานในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันมาก นั่นก็เพราะแต่ละคนมีวิธีจัดการบริหารเวลาที่แตกต่างกัน และชีวิตของแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับการบริหารเวลา ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มีเทคนิคหรือเคล็ดลับการบริหารเวลาขั้นเทพที่ทำให้เราทำงานได้มากกว่าคนอื่นถึงสี่เท่า มีเวลาว่างมากกว่าคนอื่นถึงสองเท่า เขาสามารถบริหารเวลาโดยการเอาชนะกฎทางกายภาพได้อย่างไร ทั้งๆที่เขาเป็นจิตแพทย์ ที่ถูกงานไล่ต้อนจนไม่มีเวลาว่างทุกวัน ชีวิตวุ่นวายจนป่วยเพราะความเครียด จนต้องหาวิธีปรับเวลาในชีวิตใหม่ เขาพยายามอ่านหนังสือเดือนละ ยี่สิบถึงสามสิบ เล่ม เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง จนพบเทคนิคบริหารเวลาที่เราจะได้เรียนรู้ในหนังสือเล่มนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต โดยการเปลี่ยนรูปแบบการใช้เวลา ก็ลองเอาเทคนิคที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้มาใช้ในชีวิต โดยเริ่มจากการทบทวนวิธีใช้เวลาของตัวเองดู ในหนึ่งวัน คุณเลือกใช้เวลาอย่างไร ถ้าเราสามารถควบคุมเวลาได้ เราก็สามารถควบคุมชีวิตได้ ซึ่งการควบคุมเวลานั้น เราจะทำได้ดีแค่ไหน ขึ้นอยู่กับการทำงานของสมอง ซึ่งสมองของคนเราจะทำงานได้ดีที่สุดในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรก หลังจากตื่นนอน เพราะสมองยังไม่เหนื่อยล้า สมองจะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหล และรวดเร็วมากกว่าในเวลาอื่นถึงสี่เท่า เราเรียกมันว่าช่วงเวลาทองของสมอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาทองของการทำงานที่ต้องใช้สมาธิมากๆ ดังนั้นในช่วงเวลาหนึ่งวัน คุณต้องวางแผนงานว่าควรจะทำอะไรเวลาไหน แล้วงานจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมถึงสองเท่า ดังนั้นเราต้องจัดสรรงานที่ต้องใช้สมาธิ และไม่ต้องใช้สมาธิให้ถูกช่วงเวลา นั่นคือข้อแรกของการจัดสรรเวลาให้กับการทำงานให้ตรงช่วงของสมาธิเป็นหลัก เทคนิคที่สองก็คือ การบริหารเวลาจากหนึ่งมิติเป็นสองมิติ ซึ่งคนทั่วไปมักจะมองเวลาเพียงมิติเดียว คือการปล่อยให้เวลาไหลไปเรื่อยๆ เวลาอยากทำอะไรมากขึ้น ก็เพียงไปลดเวลาอย่างอื่นลง เพื่อประหยัดเวลา มองเวลาเหมือนเส้นตรง แต่การบริหารเวลาแบบสองมิติ คือการมองเวลาในรูปแบบของพื้นที่ ในช่วงเวลาที่มีสมาธิ เราจะทำงานได้มากขึ้น สองถึงสี่ เท่า และยังสามารถทำงานได้มากขึ้นด้วย สมาธิคูณเวลา เท่ากับพื้นที่ของเวลาที่มีสมาธิ และสมาธิคือประสิทธิภาพของการทำงาน เทคนิคของการจัดการเวลาแบบสองมิติ ถ้าเราสามารถเพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้นได้ เราจะทำงานได้เพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่า โดยใช้เวลาเท่าเดิม การเพิ่มสมาธิเวลาที่เราเหนื่อยล้า เราก็แค่หยุดพักเพื่อเติมพลังให้สดชื่นขึ้น แล้วค่อยทำงานต่อ การหยุดพักสมองในการทำงานให้พักก่อนที่เราจะรู้สึกเหนื่อย มันจะสามารถเรียกสมาธิกลับคืนมาได้ และการเพิ่มสมาธิที่ง่ายที่สุดคือการนอนหลับ เพราะการนอนหลับที่เพียงพอวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง จะช่วยให้เรามีอายุยืนยาวขึ้น เพราะการลดเวลานอนลงเท่ากับการลดอายุของตัวเอง และส่งผลต่อการทำงานของสมองด้วย ถ้าเราได้นอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เราจะมีสมาธิดีขึ้น และมีเวลาในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นด้วย การรีเซ็ตสมาธิได้อีกวิธีหนึ่งคือ การออกกำลังกาย ซึ่งการออกกำลังกายส่งผลอย่างมากกับสมองของเรา วิธีที่สามที่จะลดเวลาในการทำงานของเราลง นอกจากสมาธิแล้ว ประสิทธิภาพของงาน และวิธีทำงานก็สามารถทำให้เราทำงานได้เสร็จเร็วขึ้น การทำงานอย่างสร้างสรรค์ และกำจัดสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ออกไป จะทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และเทคนิคที่สี่ เมื่อเรารู้จักบริหารจัดการเวลา และมีเวลาเพิ่มขึ้นวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้ว เราเอาเวลานั้นไปทำอะไร ถ้าเรายังเอาเวลาที่ได้เพิ่มมากลับไปทำงาน มันเป็นเรื่องที่แย่มาก เพราะเหมือนเราไม่ได้หยุดพักหายใจ ซึ่งเวลาว่างที่ได้มานั้น เราควรเอาไปใช้ในการพัฒนาตัวเองและความบันเทิง คำถามคือ คุณพอใจกับชีวิตทุกวันนี้หรือเปล่า เพราะพรุ่งนี้ สิบ ปี หรือ สามสิบ ปีข้างหน้า ชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าไม่ คุณก็กำลังฟังหนังสือนี้ด้วยเหตุผลที่อยากจะเปลี่ยนตัวเอง หรืออยากดีกว่าที่เป็นอยู่ ลองคิดดูว่า ถ้าเราเอาเวลาเล่นเกม หรือเล่นโทรศัพท์ ไปอ่านหนังสือ เราจะอ่านหนังสือได้หลายเล่มมาก แค่ในเวลาหนึ่งเดือน หรือหนึ่งปี เราจะอ่านหนังสือกับเวลาที่เสียไปเหล่านั้นได้มากแค่ไหน การได้พัฒนาตัวเอง จะทำให้คุณมีชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง และความบันเทิงแบบมีส่วนร่วม ก็สามารถพัฒนาตัวเองได้เหมือนกัน เช่น การเล่นกีฬา การเล่นดนตรี ซึ่งความบันเทิงแบบมีส่วนร่วม จะนำไปสู่การพัฒนาตัวเอง การทำงานได้เพิ่มขึ้น โดยใช้เวลาที่น้อยลง จะทำให้เรามีเวลาว่างที่จะนำไปใช้พัฒนาตัวเองมากขึ้น คุณสามารถสร้างผลงานดีๆ ไปพร้อมกับการพัฒนาตัวเอง สนุกกับงานอดิเรก มีความสุขกับครอบครัว คนที่คุณรัก หรือเพื่อนๆ แล้วคุณจะสนุกกับการใช้ชีวิต ถ้ารู้จักบริหารเวลาให้ถูกต้อง เรามาดูวิธีเพิ่มสมาธิ เพื่อให้สมองทำงานได้ประโยชน์สูงสุดกัน หนึ่งในเทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพก็คือ การทำงานได้มากขึ้น จากการเพิ่มสมาธิและลดเวลาทำงานลง การเพิ่มสมาธิโดยการใช้กฎ สิบห้า สี่สิบห้า เก้าสิบ ในการทำสมาธิ สิบห้า นาทีแรก คนเราจะสามารถจดจ่อกับอะไรได้ต่อเนื่อง ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาที โดยเฉพาะกับงานที่ต้องใช้สมาธิสูง และสมาธิของเราจะลดลงเมื่อเลย ยี่สิบ นาทีไปแล้ว สรุปคือ เราจะมีสมาธิสูง และทำอะไรได้จดจ่อมากๆแค่ สิบห้า นาที ไม่เกิน ยี่สิบ นาที นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมในภาพยนตร์แอคชั่น ฉากบู๊จึงมีแค่ สิบห้า นาที แล้วต้องเปลี่ยนฉากใหม่ เพราะถ้ายาวกว่านั้น เรื่องราวจะไม่น่าสนใจอีกต่อไป แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมการจัดเวลาเรียนในระดับมัธยมของเราจึงแบ่งคาบเรียนออกเป็น สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที นั่นเป็นเพราะเวลา สี่สิบห้า นาที เป็นระยะเวลาที่คนจะมีสมาธิในการเรียน และครูที่เก่งๆ จะสามารถควบคุมสมาธิของเด็กๆได้ เมื่อเรียนไปครบ สิบห้า นาที เขาก็จะชวนคุยหรือเล่าเรื่อง ซึ่งจะทำให้เด็กรีเซ็ตสมาธิใหม่ได้ การแบ่งการเรียนช่วงละ สิบห้า นาที ทำให้เด็กผ่อนคลายและไม่เครียดกับการเรียน และถ้าเวลา เก้าสิบ นาที เป็นการแข่งขันฟุตบอล ก็จะมีการแบ่งครึ่ง สี่สิบห้า นาที พัก สิบห้า นาที ซึ่งจะพอดีกับการที่คนเราสามารถจดจ่อได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ในร่างกายของคนเราจะมีมาตรวัดเวลาหรือนาฬิกาชีวิตที่บันทึกจังหวะเวลาไว้อย่างเที่ยงตรง เราจะหิว จะง่วง ในเวลาเดิมทุกๆวัน ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่างกายเราจะบันทึกจังหวะเวลาเอาไว้ รวมถึงอุณหภูมิและฮอร์โมนต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเช่นกัน จากการตรวจสอบคลื่นสมองของมนุษย์ เราจะตื่นตัวทุกๆ เก้าสิบ นาที และจะสลับกับการง่วงทุกๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แม้แต่การนอนก็แบ่งช่วงเวลาสลับกัน สามถึงห้า ครั้งต่อหนึ่งคืน การทำงานของสมองจึงมีจังหวะขึ้นลง มีช่วงสมาธิสูงและต่ำ ในช่วงที่สมาธิต่ำ แม้เราจะพยายามจดจ่อกับงาน ก็ไม่อาจทำงานออกมาได้ดี เราต้องจับจังหวะสมาธิของตัวเองให้ได้ แล้วเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากสมาธิ และอีกวิธีหนึ่งนอกจากการหยุดพักแล้ว เราสามารถยืดเวลาของสมาธิออกไปได้ ด้วยการฝึกสมาธิ คนที่ฝึกสมาธิจะสามารถควบคุมสมาธิได้นาน แตกต่างจากคนอื่น ซึ่งหมายความว่าระยะเวลาที่มีสมาธิของแต่ละคนจะแปรผันตามการฝึกสมาธิด้วย ดังนั้นเราควรรู้ระยะเวลาที่เหมาะสมกับตัวเอง เพื่อเอามาปรับใช้กับจังหวะของชีวิต ถ้าเราอยากมีสมาธิในการทำงานสำคัญสำคัญนานๆ เราต้องหาจังหวะสมาธิหรือช่วงเวลาสมาธิของเราให้เจอ ถ้าเราจะจดจ่อกับอะไรนานๆ เราก็ควรหยุดพักเพื่อไม่ให้ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองลดลง ศัตรูของสมาธิคือความฟุ้งซ่าน ซึ่งเราจะต้องกำจัดมันออกไป ถ้าอยากมีสมาธิในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งความฟุ้งซ่านเกิดจากสาเหตุหลักสี่อย่างก็คือ หนึ่ง ความฟุ้งซ่านที่เกิดจากสิ่งของ คุณคิดว่าโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์เครื่องเขียนหนังสือ เอกสารที่สูงกองกับบนโต๊ะเต็มไปหมด ไม่เป็นระเบียบ กับโต๊ะที่เป็นระเบียบ อะไรจะส่งเสริมให้เราทำงานลื่นไหลมากกว่ากัน ซึ่งแน่นอนจะต้องเป็นโต๊ะที่เรียบร้อย ถ้าโต๊ะทำงานและสภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยความรกรุงรัง เราจะเสียเวลาไปกับการหาสิ่งของ ถ้าในหนึ่งวันเราต้องหาของถึงสามครั้ง เราจะเสียเวลาสมาธิไปถึง สี่สิบห้า นาที ดังนั้น การจัดระเบียบสิ่งของเท่ากับการจัดระเบียบสมอง ประสิทธิภาพในการทำงานจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อเราทำงานได้อย่างลื่นไหล ดังนั้น โต๊ะทำงานต้องเป็นระเบียบ ของต้องวางอยู่ในจุดที่กำหนด สามารถหยิบใช้ได้ภายในไม่กี่วินาที จะทำให้เราไม่เสียสมาธิในการทำงาน ไม่เสียเวลาในการหาของ โต๊ะที่ไม่รก จะทำให้เราไม่ฟุ้งซ่าน เพราะไม่มีอะไรมารบกวนสายตา นอกจากโต๊ะทำงานแล้ว ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ก็สำคัญ ถ้าข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของใครเป็นระเบียบ หาง่าย แสดงว่าคนคนนั้นทำงานเก่งมาก สอง ความฟุ้งซ่านที่เกิดจากความคิด ความคิดที่ฟุ้งซ่านจะเป็นตัวขัดขวางสมาธิเสมอ อาจจะทำให้คุณหยุดงานที่ทำอยู่ แล้วไปทำอย่างอื่นแทน ความฟุ้งซ่านวินาทีเดียว ทำให้เสียเวลาได้ถึง สิบห้า นาที การกำจัดความคิดฟุ้งซ่านทำได้ง่ายมาก โดยการเขียนมันออกมาจากในหัว คุณอาจจะทำ To Do List โดยการเขียนลงบนกระดาษ แล้วติดไว้ในจุดที่มองเห็น เมื่อคุณเขียนมันออกมาแล้ว คุณสามารถตรวจสอบเรื่องเหล่านั้นได้ในเวลาแค่หนึ่งวินาที หรือถ้ากังวลก็กลับมาดูตารางอีกครั้งก็ได้ แล้วความคิดฟุ้งซ่านในหัวจะหมดไป มีนักจิตวิทยาค้นพบว่า คนเราสามารถจำงานที่ยังทำไม่เสร็จได้มากกว่างานที่เสร็จไปแล้ว เราเรียกว่า Zeigarnik Effect มันคือการทำงานของสมองที่จำเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ ส่วนเหตุการณ์ที่จบไปแล้วจะถูกลบออกจากพื้นที่ความทรงจำจนหมด ดังนั้นหากมีอะไรในหัวเราที่ยังดำเนินอยู่ไม่เสร็จสิ้น มันจะทำให้สมองแบกรับความเครียดไว้อย่างต่อเนื่อง การเขียนออกมาจะทำให้สมองคลายความตึงเครียด แล้วความฟุ้งซ่านก็จะหายไป ข้อ สาม ความฟุ้งซ่านที่เกิดจากผู้คน ในระหว่างที่เราจดจ่อกับงาน ถ้าถูกรบกวนจากเสียงโทรศัพท์ หรือเสียงเรียก จะทำให้เราเสียสมาธิ และต้องใช้เวลานานถึง สิบห้า นาที กว่าจะกลับมามีสมาธิเหมือนเดิม ดังนั้น สิ่งแวดล้อมจึงมีผลอย่างมากกับการทำงานอย่างมีสมาธิ ซึ่งคุณจะต้องมีพื้นที่แห่งสมาธิในการเก็บตัวเมื่อไม่อยากถูกรบกวน ซึ่งสมองเราจะจดจำกิจวัตรของเราไว้ เมื่อเราเข้าไปอยู่ในสถานที่แห่งสมาธิ เราก็จะทำงานได้อย่างลื่นไหล มันจะปรับสภาพโดยอัตโนมัติ และคุณสามารถควบคุมสมาธิได้ง่าย โดยสภาพแวดล้อมที่ถูกปิดกั้น และแยกจากผู้อื่น จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสุดท้าย ความฟุ้งซ่านที่เกิดจากการติดต่อสื่อสาร การทำงานที่มีเสียงโทรศัพท์รบกวนทุกๆสิบนาที มันคงเป็นการยากมากที่จะมีสมาธิในการทำงาน รวมถึงเสียงแจ้งเตือนที่ดังบ่อยๆ จะทำให้สมองประมวลผลข้อมูลเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว และทุกครั้งที่ได้ยิน สมาธิจะถูกรีเซ็ตใหม่ทุกครั้ง ทำให้เราไม่สามารถมีสมาธิได้ ดังนั้น ในเวลา เก้าสิบ นาทีที่เราจะจดจ่อกับงาน ควรปิดเสียงแจ้งเตือน ถ้ามีสายโทรเข้า เมื่อเราพักก็ค่อยโทรกลับก็ได้ และเทคนิคในการทำงานแบบจำกัดเวลา การกำหนดเวลาเดดไลน์ หรือกำหนดเวลาในการทำงาน ว่าต้องเสร็จภายในกี่ชั่วโมง หรือกี่วัน เมื่อใกล้กำหนด เราจะถูกบีบคั้น จนเราสามารถแสดงพลังออกมาได้มากกว่าปกติ เหมือนตอนไฟไหม้ เมื่อถึงเวลาคับขัน สมองจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา เพื่อให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะคนเราถูกออกแบบมาให้สามารถสร้างผลงานที่ดีที่สุด เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้น ถึงจะไม่อันตรายถึงชีวิตก็ตาม ดังนั้น การกำหนดเส้นตายในการทำงานจึงเป็นสิ่งที่จะเพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานได้สูงขึ้น ยิ่งถ้าคุณใช้นาฬิกามาจับเวลา เพื่อให้เห็นเวลาที่ชัดเจนขึ้น จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นด้วย หรือการกำหนดเวลาส่งงาน แล้วเราทำตามอย่างเคร่งครัด ก็สามารถทำให้เรามีสมาธิในการทำงานมากขึ้น หรือคุณอาจจะวางแผนงานอื่นไว้ล่วงหน้า หลังจากที่งานนี้เสร็จ เพื่อไม่ให้ตัวเองเลื่อนงานที่กำลังทำอยู่ออกไป มันเป็นการสร้างสถานการณ์ไว้ล่วงหน้า เพื่อให้เราทำงานได้เสร็จเร็วขึ้น และนี่คือเทคนิคแรกในการทำงานได้มากขึ้น โดยใช้เวลาได้น้อยลง นั่นคือการมีสมาธิจดจ่อกับงาน แล้วพบกับเทคนิคต่อไปใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ